เปิดประเด็นข่าวค่ะ อเมริกาหัวหมอ หลอกขายอาวุธโบราณ โว อาวุธเทพ สุดท้ายเป็นแม่เหล็กดูดอาวุธรัสเซีย ถล่มยูเครนพังเละกว่าเดิม จากกรณีที่สถานการณ์ในยูเครนที่กำลังปะทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพรัสเซียได้มีการปรับยุทธวิธีใหม่ ทำให้กองกำลังยูเครนสูญเสียอาวุธ รวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกที่ถูกใช้เป็นจำนวนมาก ต่อมาเมื่อวานนี้ 22 ธันวาคม 65 ทาง Blockdit World Update ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่สหรัฐจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครน โดยบอกว่าตามที่กลุ่มนาโต้และพันธมิตร 40 ชาติ ต้องการหาเรื่องเปิดมหาสงคราม รุมรัสเซียชาติเดียวมา 10 เดือน แต่ยังเอาชนะรัสเซียในสนามรบยูเครนไม่ได้ แม้จะให้เงินกู้ค่าอาวุธไปแล้ว 97,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 3.34 ล้านล้านบาท ล่าสุดสหรัฐให้เงินกู้ค่าอาวุธยูเครนเพิ่มเติมมูลค่า 1,850 ล้านดอลลาร์ หรือ 64,000 ล้านบาท โดยจะมีวัตถุโบราณ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพแพทริออตส่งไปด้วยนั้น เหตุที่เรียกว่าอาวุธนี้เป็นวัตถุโบราณเพราะมันเริ่มผลิตเมื่อ 46 ปีก่อนช่วงสิ้นสุดสงครามเวียดนาม โดยบริษัทอาวุธเรทิออนใช้ระบบหลักของกองทัพสหรัฐและประเทศนาโต้หลายแห่ง สมัยนั้นยังไม่กำเนิดประเทศรัสเซียด้วยซ้ำ แต่ด้วยยังคิดระบบใหม่กว่านี้ไม่ได้ จึงมีแผนจะใช้อาวุธโบราณรุ่นคุณลุงนี้ต่อไปอีก 18 ปี ถึงปี 2040 จนมันกลายเป็นคุณปู่ อาวุธคุณลุงนี้เคยลงทำศึกสงครามใหญ่ครั้งเดียวเมื่อปี 1991 ราว 31 ปีที่แล้วที่สหรัฐรุกรานอิรักเพื่อปล้นชิงบ่อน้ำมันและทองคำ โดยการใช้ระบบแพทริออตยิงสกัดขีปนาวุธสกัดของอิรักกว่า 40 ลูก แต่อาศัยประโคมข่าวต่อเนื่องจนติดภาพว่าคืออาวุธมหาเทพ เพราะสมัยนั้นไม่มีระบบอะไรจะมีลักษณะแบบนี้ ต่อมาเมื่อ 19 ปีก่อนกองทัพซาอุดิอาระเบียและ UAE ใช้ระบบวัตถุโบราณแพทริออตสกัดจรวดธรรมดาของนักรบฮูตีเยเมน แต่ไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก สร้างรอยด่างพร้อยให้ระบบเทพนี้ วันที่ 27 มีนาคม 2018 เมื่อ 4 ปีก่อน เกิดเรื่องบรรลือโลกเช้าโชว์ในวงการทหารเกิดขึ้น เมื่อกองทัพสหรัฐที่ประจำการในซาอุดิอาระเบีย ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศมหาเทพแพทริออตนี้ ยิงอัตโนมัติพุ่งขึ้นสกัดจรวดของนักรบฮูตีเยเมนที่ยิงมา ปรากฏว่าลูกจรวดเทพนี้ที่ยิงขึ้นท้องฟ้า มันมองไม่เห็นจรวดฝ่ายเยเมน ปล่อยผ่านไปหน้าตาเฉย แต่มันกลับม้วนตัวยูเทิร์นลงมาโจมตีตึกที่พักอาศัยขนาดใหญ่ในกรุงริยาดเมืองหลวงซาอุ เกิดระเบิดตูมขนาดใหญ่ ผลคือตึกพังยับ มีผู้เสียชีวิต1ราย บาดเจ็บอีกเพียบ ทางสหรัฐก็เงียบกริบ ไม่ยอมแถลงข่าวขออภัยเยียวยาใดๆ และปิดข่าวเงียบ กลัวว่าชาติที่ซื้อโบราณวัตถุนี้ไป จะจิตตกและขายต่อไม่ได้ จากนั้นมาระบบเทพแพทริออตมีราคาแพงระยับถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 35,000 ล้านบาท ขีปนาวุธที่ใช้ลูกละ 3 ล้านดอลลาร์ หรือ 105 ล้านบาท ก็ไม่เคยมีผลงานในการทำสงครามใหญ่อีกเลย ใช้ตั้งไว้ถ่ายเซลฟี่เล่นเท่านั้น เงินกู้ 1,850 ล้านบาทนี้ จึงได้แค่ระบบแพทริออตแค่ระบบเดียว บวกลูกจรวดและอาวุธอื่นเบ็ดเตล็ด พวกลูกปืนอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นก็หมดวงเงินกู้แล้ว จรวดสำหรับระบบแพทริออตนี้ สหรัฐมีกำลังผลิตได้แค่ 250 ลูกต่อปีเท่านั้น เต็มที่ส่งมาให้ยูเครนกู้ก็ไม่น่าจะเกินครั้งละ 2 โหล ยิงสกัดขีปนาวุธหลอกล่วงหน้าและโดรนพลีชีพราคาถูกๆรัสเซียไม่ถึงครึ่งวันก็หมดแล้ว เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตของสหรัฐเคยพลาดท่าจรวด S-300 ที่กองทัพยูเครนใช้ยิง 2 ลูกถล่มโปแลนด์มาแล้ว เพราะไม่สามารถสกัดจรวดยุคโซเวียตได้ และแน่นอนว่าตามแผนจะติดตั้งระบบเทพนี้ในกรุงเคียฟและเมืองลวีฟอย่างละ1ชุด แต่ตอนนี้ได้มาชุดเดียวก็ต้องมาติดตั้งที่กรุงเคียฟก่อน วัตถุโบราณนี้จะกลายเป็นแม่เหล็ก แรงจูงใจโอกาสทองให้รัสเซียลองของ ประเคนสารพัดขีปนาวุธปานหาฝนเหล็กความเร็วสูงโจมตีระบบแพทริออตอย่างหนักเพื่อทำลาย และหลอกลูกจรวดหมดให้อับอาย จะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนาโต้ต่อเครดิตสหรัฐอย่างรุนแรง สูญเสียลูกค้าในตลาดอาวุธโลกในอนาคตจำนวนมหาศาล วัตถุโบราณระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตสหรัฐแค่ 1-2 ชุด จะไม่มีทางเปลี่ยนเกมสงครามในยูเครน เพราะต้องฝึกฝนทหารยูเครนใช้งานให้ชำนาญก่อน ส่วนรัสเซียสามารถยิงอาวุธจากเรือรบ หรือเครื่องบินใส่จากที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา วันที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซีย ประชุมกับเหล่าแม่ทัพบก เรืออากาศ และหน่วยเฉพาะขีปนาวุธข้ามทวีปทางยุทธศาสตร์ของกลาโหมรัสเซีย ในช่วงหนึ่งเขาระบุว่าเรือฟริเกตแอดมิรัลกอสคอฟกองทัพเรือรัสเซียจะติดตั้งขีปนาวุธร่อนไฮเปอร์โซนิกรุ่นเซอร์คอนตัวใหม่ ซึ่งไม่มีอาวุธใดเทียบได้ในโลก ภายในไม่เกินวันที่ 3 มกราคม 2023 รัสเซียสามารถผลิตขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซอลได้ 40 ลูกต่อเดือน ที่ผ่านมา 10 เดือน เพิ่งใช้ไปลูกเดียว สต็อกเดิมค้างเก่าก่อนสงครามยังเหลือหลายพันลูก ปีหน้ารัสเซียจะเพิ่มขนาดกองทัพใหญ่ขึ้นเป็น 1.5 ล้านนาย รวมถึงทหารรับจ้าง 695,000 นาย ส่วนเบลารุสก็ติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้ระยะยิง 500 กิโลเมตร รุ่นคิสกันเดอร์ และระบบต่อต้านอากาศยานสมัยใหม่ S-400 รัสเซียประจำการในเขตเบลารุสเรียบร้อยแล้ว ขบวนรถไฟขนย้ายรถถัง T-80BV ก็เพียบในเบลารุสแล้วเช่นกัน กลุ่มนาโต้ใช้ดาวเทียมสอดแนมมากถึง 500 ดวง โดยมีดาวเทียมทหาร 70 ดวงเหนือท้องฟ้ายูเครน ย่อมรู้ดีว่ายูเครนประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ แม้ว่านาโต้จะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศไปให้ยูเครนกู้ประจำการแล้ว 3 ระบบจำนวนมากคือ นาแซมสหรัฐ ฮอคสหรัฐ ไอริสทีเยอรมนี แต่ยูเครนก็เละอย่างที่เห็น อาวุธเทพพวกนี้จบสิ้นชื่อเสียง เกมแพ้น็อกไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ความล้มเหลวของวัตถุโบราณมหาเทพระบบอาวุธต่อต้านอากาศยานแพทริออตของสหรัฐ ที่จะเป็นแม่เหล็กดูดอาวุธมาถล่มยูเครนมากขึ้นกว่าเดิม จะทำให้ยูเครนเละเทะหนักขึ้น ส่วนสหรัฐจะเสียเครดิตอย่างรุนแรง จนไม่อาจกู้ความน่าเชื่อถือระบบอาวุธคืนมาได้ ส่งอาวุธโบราณราคาแพงมายูเครนต่อไป ดึงดูดรัสเซียใช้เป็นเป้าทดลองอาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่แน่นอน
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำทำจากมันญี่ปุ่นแท้ 100%เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี 2 แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ 1 ห่อขนาด 300 กรัม ในราคาเพียง 189 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ 6 ห่อ 1,090 บาท